หากคุณต้องการเป็นผู้บริหารมืออาชีพที่ประสบความสำเร็จ นี่คือ checklist 10 ข้อที่คุณควรมีค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ คุณต้องเข้าใจว่าธุรกิจของคุณสร้างคุณค่าได้ยังไง ข้อที่ 2 ค่ะ คุณต้องเป็นผู้นำที่ชัดเจน และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานได้ ข้อที่ 3 ค่ะ คุณต้องเป็นคน productive ข้อที่ 4 ค่ะ คุณต้องมีความสามารถถ่ายทอดเรื่องราวให้เข้าใจง่ายและตรงประเด็น ข้อที่ 5 รู้จักวิธีการสร้างแคมเปญการตลาด ข้อที่ 6 เป็นนักขาย ข้อที่ 7 เป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยม มีความสามารถในการพูดในที่สาธารณะ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงาน ข้อที่ 8 เป็นนักต่อรองที่เก่ง ข้อที่ 9 เป็นผู้จัดการที่ดี และข้อที่ 10 ความสามารถในการ execute หรือลงมือทำค่ะ ทั้ง 10 character นี้นะคะ เราจะมา upskill กันได้ที่หลักสูตร FTE Executive MBA ค่ะ หลักสูตรนี้นะคะเป็นหลักสูตร Fast Track ใช้เวลาเพียง 5 สัปดาห์ เรียนรู้กับวิทยากรชั้นนำนะคะ ผ่าน Lecture Case Study Workshop พร้อมการดูงานนอกสถานที่แถมเรายังมี Networking Trip 2 วัน 1 คืน ให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยสานสัมพันธ์และสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ มากไปกว่านั้นเรายังมีเทคโนโลยี MyDNA นะคะ คือการสแกนลายนิ้วมือค้นหาจุดเด่น และศักยภาพของคุณ ซึ่งได้รับสิทธิบัตรมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา บรรยากาศการเรียนรู้ในหลักสูตรนี้นะคะ เราได้รับแรงบันดาลใจจากมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก แล้วเรามาพบกันที่หลักสูตร FTE Executive MBA ค่ะ